APP MODERN.
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะไปทัศนศึกษาของโรงเรียนบ้านเหล่ามะเขียวนะครับ วันนี้เรานะครับก็มีผู้ร่วมเดินทางประมาณ52คน เดี๋ยวตอนต่อไปเราก็ไปดูนะครับเริ่ม ตอนนี้นะครับเราก็ถึงกับวัดไตรมิตรที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เราจะไปดูข้างในนะครับข้างในจะเป็นยังไงติดตามรับชมได้เลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ ภายในตัวของวัดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในเลยก็ได้นะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ทางโซนนี้นะครับก็จะเป็น รูปปั้นของพญานาคนะครับ แล้วก็มีจุดเช็คอินแลนด์มาร์คนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมที่ข้างในกันเลยครับตามผมมาเลยครับ สำหรับจุดแรกนะครับก็จะเป็นศาลาวัดนะครับเป็น สถานที่ให้เคารพกราบไหว้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามารับชมข้างในกันเลย ครับ ศิลปะ ข้างในนะครับก็ เป็นรูปของพญานาคนะครับเป็น ศิลปะนะครับทางโบราณ ศิลปะจิตรกรนะครับ ลวดลายมา สวยงามนะครับ บ่งบอกถึงอารยธรรมนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้ามา แล้วก็จะพบเจอกับพระพุทธรูปนะครับปางนอน
ก็จะเป็นจำลองหินย้อย ประมาณนั้น หินย้อย ใช่หินย้อย
ใช่ครับ
ว้าว
เดี๋ยวเราก็มาพบกับ
งาน
สถาปัตยกรรมอีก หนึ่งอย่างนะครับ เราก็จะเห็นรูปปั้นนะครับหรือ พญานาคนะครับแล้วก็พระ ในปางต่างๆนะครับอริยบทต่างๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปชม ข้างหน้ากันเลยนะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของด้านหลังนะครับเป็นส่วนของด้านหลังพญานาค เรามารับชมที่ด้านหน้านะครับก็ เราก็จะเจอกับรูปปั้นต่างๆนะครับ สำหรับรูปนี้นะครับถ้าเราไม่ผิดน่าจะเป็นราหูอมจันทร์ นะครับ รา ครับในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับก็ เป็นสถานที่ที่ ผู้คนนะครับ ให้ความสนใจมาถ่ายรูป นะครับหรือว่าเซลฟี่ นะครับ เราก็มาถึงตรง วงเวียนกลางน้ำนะครับ ในส่วนนี้ก็ นะครับสังเกตได้จากน้ำนะครับ บริเวณล้อมรอบ นะครับ
ออมมานี่ออม เอาไทยให้คู่กันน่ะ
คุณครู อากาศบ่ฮ้อน
สำหรับนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัดไตรสามัคคีนะครับ ที่เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่ที่ ให้มาสักการะบูชานะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ต้องการที่จะมาท่องเที่ยวหรือมาสักการะนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ น่าที่จะต้องมานะครับ แล้วก็ ไม่ควรพลาด อันนี้นะครับก็เป็นสถานที่ที่สองของเรานะครับ ชื่อว่าวัดสระกำแพงใหญ่ หรือ พิพิธภัณฑ์สระ กำแพงใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมข้างในกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตามผมมาเลยไป
A deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive.
นี่แหละครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ทางด้านในของวัดสระกำแพงใหญ่นะครับเราก็จะพบกับ พิพิธภัณฑ์ สระกำแพงใหญ่ หรือว่าปราสาทหินกำแพงใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมข้างในเลยนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างโอเค ตามผมมาเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปรับชมข้างบนเลย
Under the sea, where are you now?
ทางด้านในนะครับ ก็มีลักษณะคล้ายๆกับ เหมือนเป็น วัดโบราณ นะครับ เป็นโบราณสถานนะครับ ที่ได้ชำรุดทรุดโทรมนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ในบริเวณของด้านหลังของโบสถ์นะครับ ของที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบริเวณรอบๆนะครับ ว่ามีจุดที่น่าสนใจหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมตามผมมาเลยครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
สำหรับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าวัดสระกำแพงใหญ่นะครับสำหรับทางด้านในนะครับ ก็มีสถานที่ กราบไหว้สถานที่ที่เราได้ไป ดูเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่น่าศึกษาค้นคว้านะครับของ ทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับ ครับสำหรับที่แห่งนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ขอฝากไว้อีกหนึ่งสถานที่นะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่สวนสัตว์จังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยว่าข้างในจะมีสัตว์อะไรบ้างที่น่าสนใจ ตามผมมาเลยครับ ครับ พอเดินเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้เลยนะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้บริเวณ โดยรอบนะครับ ต้นไม้มี จำนวนที่เยอะนะครับ ซึ่งบ่งบอกได้เลยนะครับว่า เป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
นะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ถือว่าเป็นปอดของ จังหวัดศรีสะเกษเลยก็ได้ พอเราเดินออกจากอุโมงค์ป่าอุโมงค์ต้นไม้มานะครับ เราก็จะพบกับสะพานนะครับ ที่จะเป็นจุดเชื่อมของสวนสัตว์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าสวนสัตว์ตามมาเลยครับ ครับเราก็มาพบกับโครงการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่านะครับ ที่สวนสมเด็จของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับ แล้วก่อนที่เราไปด้านในนะครับ เราก็มาดูที่ในส่วนของด้านซ้ายมือนะครับ ก็เป็นในสถานที่ที่เป็นบ่อ หรือเป็นแอ่งน้ำนะครับ ที่มีปลาเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกปลาแรด ปลาบึกนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งลักษณะตัวค่อนข้างที่จะตัวโตตัวใหญ่เลยนะครับ
เราไปชม
นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมที่ด้านในกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ แหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมด้านในกันได้เลยครับ ตามผมมาเลยครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ภายในบริเวณสวนสัตว์กันแล้ว ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้รับชมในส่วนของสัตว์นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับลำดับต่อไปก็ เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อเชิญรับชมรับฟังได้ครับ ครับตอนนี้แล้วครับเราก็มาถึงที่อควาเรียมที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีพันธุ์ปลามากมายนานาชนิดเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับ ถ้ามีอะไรบ้างพันธุ์ปลาอะไรบ้าง อะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันเลย